สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดนะครับเกี่ยวกับว่าไม้แบตที่ตียากเป็นยังไงนะครับก็มีคนมาถามพี่อั้นนะครับว่าพี่อั้นเนี่ยสนใจไม้แบตรุ่นนี้อยู่อะแต่ว่าไปดูรีวิวนะครับในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าเฮ้ยมันตียากจริงหรือเปล่านะครับโอเคครับอย่างแรกนะครับพี่อั้นบอกเลยครับว่าไม้แบตที่ตียากไม่มีนะครับมีแต่ไม้แบตที่ตีไม่เข้ามือเรานะครับแล้วก็สไตล์การเล่นของเรานั่นแหละครับคือไม้แบตที่ตียากเพราะว่าถ้าเกิดเราแบ่งไม้แบตง่ายๆนะเป็นสามประเภทนะครับหนึ่งคือนะครับคือสายแบบตีบุกบุกบุกนะครับก็คือออกแบบไว้นะครับสำหรับว่าเฮ้ยนะครับทำลูกบุกได้ดีนะครับอีกสายหนึ่งนะครับเป็นแบบตรงข้ามเลยครับเป็นลูกแบบดอนะครับ หยอดนะครับเป็นลูกตัดนะครับเป็นลูกวางอย่างนี้นะครับแบบว่าเฮ้ยออกหน้าบาสออกทรงปุ๊บเฮ้ยเอื้อมทางนั้นไปเลยแล้วก็อย่างที่สามนะครับคือสายตรงกลางนะครับก็คือมันทำได้พอดีพอดีนะครับก็ต่อยได้ตบได้หยอดได้ด่านได้นะครับก็คือนะครับอยู่ออกแบบนะครับเพื่อพอดีพอดีนะครับถ้าเกิดเราแบ่งเป็นสามหมวดนี้นะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดคุณนะครับไปแบบอะไรเป็นพวกนะครับสายแบบไปหยอดหยอดนะครับตัดอะไรเงี้ยนะครับแล้วคุณก็ไปซื้อไม้แบบให้เป็นสายลุกมานะครับมันก็ไม่เข้ามือมันก็ตียากอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับดังนั้นนะครับไม้แบตที่ตียากไม่มีนะครับมีแต่ไม้แบตที่ไม่เข้ามือแต่ถ้าถามว่ามีไม้แบตที่ตียากสำหรับคนหัดใหม่ไหมมีนะครับไม้แบตที่ตียากสำหรับคนหัดใหม่อะ ถ้าเกิดคุณไม่เคยเล่นแบตมาก่อนนะเฮ้ยคุณแบบว่าเฮ้ยฉันอยากเล่นแบตนะเพราะฉันเห็นนักกีฬาคนนู้นนี้คนนี้ใช้นะ โอกาสที่คุณจะเจอไม้แบตตียากมีสูงมากครับอ่าอย่างเช่นนะครับ ก็คุณจะเจอนะครับ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่านักกีฬาที่เขาแข่งระดับชาติครับเขาเข้าฟิตเนสขนาดไหน เขาออกกำลังกายขนาดไหนเขาถึงจะใช้สามารถใช้ไม้รุ่นนั้นได้แรงตีเขาขนาดไหนนะครับดังนั้นคำถามแรกคือคุณนะครับ training ได้เท่าเขาหรือเปล่า รวมถึงประสบการณ์ครับการปึ๊บปึ๊บปึ๊บใช้นะครับและทักษะที่เขาฝึกอ่ะ คุณก็ไม่ได้เท่าเขานะคุณเพิ่งมาหัดเล่นอยู่เฮ้ยคุณเห็นไม้แบตเอ้ยตัวนี้สวยสวยจังเลยสีสวยเฮ้ยไม้แบตตัวนั้นน่ะเฮ้ยคนนั้นนักกีฬาใช้ใช้คนนี้ใช้ฉันอยากใช้บ้างนะครับไม่เกิดประโยชน์นะครับบอกบอกเลยครับบางทีคุณเจอไม้แบตที่มือใหม่ตียากเนี่ยเป็นเรื่องจริงเพราะอะไรครับอย่างเช่นอ่ะไม้นะครับบางทีเนี่ยเฮ้ยไม้แบตคนนั้นนักกีฬาคนนั้นเขาเป็นผู้ชายเขาแข็งแรงมากเขาใช้สามยูต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าหน่วยยูนะครับยิ่งยูน้อยยิ่งน้ำหนักมากแต่คุณไม่เคยเล่นแบตมาก่อนเลยอะแล้วคุณไปใช้สามยูคุณว่าเฮ้ยสึกเหนื่อยรวมถึงนะครับบางรุ่นเนี่ยให้เป็นไม้ก้านแข็ง ไม้ก้านแข็งอะไรเกิดขึ้นครับตีไปปุ๊บนะครับ คุณรับแรงกระแทกได้ไหมล่ะ คุณก็รับไม่ได้นะครับเพราะว่าคุณไม่เคยหัดนักกีฬาเขาฝึกมากี่ปีครับเขาอย่างแค่สามยูตีลูกตกแรงๆก็ทนแรงกระแทกนี้ได้คุณไม่เคยตีครับคุณมาใช้ก้านแข็งปุ๊บโอ้ยเปี้ยนหนักเจ็บเออก็สมควรนะครับรวมถึงนะครับอ่าบางคนนะครับเขาใช้แบบอะไรอันนี้นะครับเป็นไม้หน้าแบตแบบทรงกว้างนะบางคนก็ใช้แบบทรงแคบนะครับความแตกต่างของทรงแคบกับทรงกว้างคืออะไรครับทรงกว้างครับเห็นไหมครับพื้นที่ผิวสัมผัสมันเยอะทรงแคบมันก็จะเล็กลงมานะครับพื้นที่สัมผัสมันก็จะน้อยลงแต่ข้อดีคือเฮ้ยเวลาลูกตบเนี่ยเฮ้ยมันจะแรงกว่าอันใหญ่แน่นอนนะครับคุณเห็นว่าเฮ้ยนักกีฬาคนนั้นใช้อันเล็กคนนี้เล็กตาม จังหวะการฝึกอ่ะที่แบบว่ามันอันเล็กลงเนี้ยแล้วคุณต้องทำให้ได้แบบเขาอ่ะคุณก็ตีไม่โดนคุณก็แป๊กแป๊กแป๊กนะครับอันนี้คือทำให้คุณตียากสำหรับมือใหม่นะครับดังนั้นเนี่ยไม้ตีสำหรับมือใหม่ที่ตียากมีไหมมีนะครับแต่ว่าไม้ตีที่ตียากสำหรับทุกคนไม่มีนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณไปดูรีวิวบางรีวิวอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยไม้ตัวนี้ไม่เหมาะกับมือใหม่ถามว่าจริงไหมจริงนะครับเพราะว่ามันต้องบางทีมันต้องใช้แบบมันน้ำหนักเยอะก้านมันแข็งมันมีแรงกระแทกนะครับหรือว่าหน้าไม้มันเล็กเนี่ยเฮ้ยคุณต้องมีทักษะมาระดับหนึ่งคุณสามารถใช้ไม้นี้ได้นะครับแต่ก็มีไม้บางประเภทนะครับที่เฮ้ยมันก็สามารถนะครับใช้แบบออลาวได้นะครับดังนั้นเนี่ย ก็ไม้แบดตียาก นะครับไม่มีนะครับมีแต่ตียากสำหรับคนหัดเริ่มเล่นแบดครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับจะฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ